นะครับเมื่อวานก็เพิ่งได้ไซส์นี้ไปนะครับ ประมาณ 3-4 ขีดนะครับผม สวยงามครับปลาตะโกกบ่อทรายสวนพริกอีกแล้วนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับคันเบ็ด เอาแล้วนะครับ จะวัดให้ดูนะครับ วัดโอ้อยู่ครับ อุ้ยไซส์ใหญ่มาก่อนเลยนี่เฮ้ยอุ้ยดูวงน้ำดูวงน้ำ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับผม เดี๋ยว เอาแล้วครับนี่คัน spinning กินอีกแล้วนะครับ วัดโอ้โหอยู่ครับอยู่ อยู่ครับผมมาแล้วฮะ โอ้ยสวยๆครับสวยๆสวยๆอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ครับ ท่านผู้ชมอุ้ย อุ้ยดูไซส์ดูไซส์ โอ้โหตรงนี้3 ขีดครับผม ตรงนี้ใหญ่สุดครับผมนี่ นี่ฮะ ครับผม ขึ้นมาแล้วครับนี่โอ้กินเต็มปากเลยนะครับนี่มาแล้วนะครับวิ่งมาเลยนะนี่โอ้โอ้ ใช้ได้ครับ ไซส์ครับดูไซส์ครับผม นี่ฮะ โอ้ตะโกก3 ขีด พ่วงด้วยสวายเป็นปลาทูมาเลยนะฮะ ครับมาดูผลงานของน้องแสบนะครับตกชิงหลิวเมื่อคืนนะครับผมนี่ ดูไซส์นะครับ ไซส์ปลาฝูงชัดๆเลยนะครับนี่เป็นไงสวยงามครับผม นี่ครับ
ในกระชังอีกเป็นร้อย
เหรออันนี้ตักไปกินใช่ไหม
ตักกินแอนจะกินปลา
สุดยอด <laughs> สุดยอด ตกชิงหลิวตอนนี้ไม่กินแต่คัน spinning กินแล้วนะครับ หลุดไปแล้วครับเอ้ายังอยู่อยู่ วัดครับอยู่ครับอยู่ตัวแรกวันนี้ครับมาแล้วครับมีไซส์ครับมีไซส์ มาแล้วครับ โอ้ยมีไซส์ครับผม มาแล้วครับนี่ไซส์ประมาณ2 ขีดได้นะครับนี่ มาแล้วนะครับคัน spinning ตัวแรกนะครับชิงหลิวยังนิ่งอยู่นะครับผม ครับปลาตอดอีกแล้วครับคัน spinning เอาแล้วครับ วัดเลยดีกว่าอยู่ อยู่ครับผมอยู่ น่าจะมีไซส์นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับวิ่งมาเลยนะนี่ดูโอ้ใช้ได้ครับ ไซส์ครับดูไซส์ครับผม นี่ฮะ ครับ คัน spinning เล่นไป2ตัวแล้วนะครับ คันชิงหลิวยังนิ่งอยู่เลยนะครับผม นี่ฮะมาอีก1ตัวนะครับไซส์พอกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็น้ากบมาตกปลาตะโกกนะครับที่บ่อทรายหลังบ้านตัวเองแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับตกชิงหลิวด้วยแล้วก็คัน spinning ด้วยนะครับวันนี้ใช้อย่างละคันก็พอนะครับ ก็สำหรับ การตก ชิงหลิวนะครับก็ตกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับปลายังไม่เข้านะครับสำหรับบริเวณริมตลิ่งปลามันยังไม่ขึ้นมาสูงเท่าไหร่นะครับ ส่วนคัน spinning นะครับก็ตกไปได้ พอๆกันนะครับครึ่งชั่วโมงได้ไปแล้ว2ตัวนะครับผม ก็ปลายังอยู่ที่น้ำลึกอยู่เลยนะตอนนี้ปลายังไม่เริ่มเข้านะครับก็เดี๋ยวฟ้าเริ่มมืดเมื่อไหร่เดี๋ยวปลามันก็จะเข้ามาริมตลิ่งนะครับชิงหลิวก็จะมีลุ้นมากขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้ก็ตกคู่กันไปนะครับระหว่างชิงหลิวด้วยแล้วก็ คัน spinning ด้วยนะครับก็โปรดติดตามรับชมนะครับ ว่าวันนี้ คันไหนจะหมานกว่ากันนะครับ เอาละครับคันชิงหลิวนะครับตอนนี้ทุ่นมีปฏิกิริยาแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ปลาตัวแรกของการตกด้วยชิงหลิวนี่จะเป็นปลาอะไรนะครับ เอาแล้วครับมีการตอดอยู่นะครับผม ก็ใช้เบ็ด2ตะขอนะครับเหยื่อหนึ่งจะเป็นเหยื่อลำผสมไฮเกรดเอา นี่คันนี้ก็กินครับผม spinning กินก่อนเลยนะฮะ วัดก่อนเลยนี่มีไซส์ครับผม โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหตัวนี้วิ่งดีจังเลยนะครับนี่ โอ้ไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลยนะใหญ่กว่านิดนึงนี่ ครับ มาอีกแล้วนะครับเป็นตัวที่3แล้วนะครับของคัน spinning ครับผม โอเค ชิงหลิวทุ่นจมแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดอยู่โอ้ยเหี้ยเฮ้ย โอ้ใหญ่ด้วย ครับผมตอนนี้ก็เพิ่มคัน spinning มาอีก1คันนะครับก็ชิงหลิวเมื่อกี้โหได้เสียวไป1ทีนะครับ ก็ งัดไม่ขึ้นเลยไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรมัน ก็เดี๋ยวต้องแก้ตัวใหม่อีกทีนึงนะครับ โอเคตอนนี้ก็ลุ้นอยู่นะว่า คันชิงหลิวจะกินอีกเมื่อไหร่นะครับ อ้าวคัน spinning กินครับนี่โอ้โหกินแรงด้วย มาแล้วครับนี่มาแล้วครับตัวที่4นะครับเมื่อกี้หลุดไป โอ้โหตัวนี้แรงดีครับแรงดีครับ โอ้ย ไซส์2ขีดเหมือนเดิมเลยครับ โอ้นี่ปลาฝูงเข้าไซส์เดียวกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวที่สี่แล้วครับสำเร็จ เอาแล้วครับ นี่คัน spinning กินอีกแล้วนะครับ วัดโอ้โหอยู่ครับอยู่ อยู่ครับผมมาแล้วฮะ โอ้ยไซส์สวยครับไซส์สวยไซส์สวย อุ้ย อุ้ยไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่ อุ้ย อุ้ยดูไซส์ดูไซส์ โอ้โหตัวนี้3 ขีดครับผม ตัวนี้ใหญ่สุดครับผมนี่ นี่ฮะ ครับผม ขึ้นมาแล้วครับนี่โหกินเต็มปากเลยนะครับนี่ โหไซส์ใหญ่อันนี้ต้องถ่ายรูปแล้วนะโหใหญ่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 ตัวนี้ นี่นะครับสวยงามครับผม นี่ครับท่านผู้ชมนี่ปลาตะโกก3 ขีดนะครับไซส์3 ขีดนะครับนี่ ตัวนี้ใหญ่สุดของวันนี้เลยนะครับ นี่ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ วันนี้ ใช้คัน spinning นะครับ ตกด้วยเหยื่อรำ ผสมขนมปังแล้วก็ไฮเกรนนะครับ เน้น ปริมาณรำให้เยอะหน่อยนะครับปลากินดีมากๆเลยนะครับ เอาแล้วครับคันชิงหลิวปลากินครับผมวัด อยู่ครับอยู่นี่ <laughs> มาแต่ทีคันชิงหลิวตัวแรก เป็นปลาตะโกกไซส์จิ๋วครับไม่ใหญ่มาก ดูซิเขากินเหยื่ออะไรนะครับ กินไส้เดือนครับผม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับกินไส้เดือนครับผม นี่ตัวเบ็ดอีกตัวมันติดผ้าอยู่ นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับกินไส้เดือนครับ เดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยไปนะครับ ไปแล้วครับ แล้วครับคัน spinning ครับผม คัน spinning ครับคันนี้ครับกินแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้ก่อน ชิงหลิวมันตกเดี๋ยวปลาลากตกน้ำ ยังอยู่ไหมฮะยังอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ วัด อุ้ยมีไซส์ครับมีไซส์อีกแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม หันกล้องไปนี้ โอ้ย กล้องล็อกไม่อยู่ด้วย ดูเอียงๆไปก่อนครับผม กล้องล็อกไม่อยู่ นี่ครับไซส์ ประมาณ2 ขีดอีกแล้วนะครับ มาตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่6แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหล็อกกล้องไม่ทันครับชิงหลิวปลาลากแล้วนะครับ วัด อยู่ครับเป็นปลาอะไรปลานิลครับผม โอ้โหยังไม่ทันล็อกกล้องเลยปลากินครับ เป็นปลานิลครับผม กินไส้เดือนครับ เดี๋ยวเราจะตกจนกว่าจะมองไม่เห็นทุ่นนะครับ วันนี้ยุงไม่ค่อยชุมด้วย ดีดีมากๆเลย เอาทุ่นจมครับ ทุ่นจมครับผม ทุ่นจมแล้วครับ อยู่ครับอยู่ปลานิลอีกแล้ว เป็นปลานิลอีกแล้วนะครับ วัดหลุดเลยนี่ครับปลานิลที่ได้ในวันนี้นะครับไซส์จิ๋วครับยังไม่โตครับผมนี่กินไส้เดือนครับ นี่นะฮะ ปล่อยนะครับ เอาแล้วครับปลากินแล้วนะครับท่านผู้ชม คันกว่ามือนะฮะโอ้ยเดี๋ยว วัดอยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ โอ้ยหลุดตรงริมตลิ่งนี่เองโอ้ยหลุดครับตัวนี้ โอ้หลุดริมตลิ่งนี่เองก็ไซส์น่าจะประมาณก็เท่ากันนะครับ โอเค วันนี้ ตัวแถมท้ายไม่ได้ตัวนะครับ หลุดเฉยเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ก็จะขอตัวหยุดตกแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับก็มาดูผลงานกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ได้สักกี่ตัวนะครับผม นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ ได้ตะโกกไปทั้งหมด ได้วัดไปทั้งหมด7ตัวนะครับด้วยคัน spinning นะครับ spinning ได้ไป7ตัวนะครับทำหล่นน้ำ กินไป7รอบนะครับ แล้วก็ได้มา6ตัวนะครับ แล้วเมื่อกี้ล่าสุดนะครับวัดหลุดครับหลุดริมตลิ่งนี่เองนะครับไซส์ก็น่าจะประมาณเท่าๆกันนะครับ วันนี้ได้ไซส์ประมาณ มีทั้งไซส์2ขีดและ3ขีดนะครับนี่ ครับผลงานวันนี้นะครับมีประมาณ ทั้งหมด6ตัวครับผม ทำหลุดไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ชิงหลิวนะครับวันนี้ได้แต่ตัวเล็กๆนะครับได้วัดตัวใหญ่ไป1ตัวนะครับแต่ว่าทำหลุดตอนนี้เสียดายนะครับก็วันนี้ได้แต่ผลงานของคัน spinning นะครับ ของคันชิงหลิวได้แต่ตัวเล็กๆนะครับเป็นปลานิลแล้วก็ปลาตะโกกเล็กๆนะครับผม โอเคไว้พบกันในวันถัดไปนะครับผม นี่คือผลงานในวันนี้ครับ นี่นะครับระหว่างเก็บเบ็ดนะครับได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่8นะครับผมนี่โดยคัน spinning นะไซส์เล็กครับผม โอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ได้แล้วครับปลาตัวแรกนะครับของวันนี้นะฮะ ไซส์ประมาณ1ขีดครับผม เกือบ2ขีดนะครับเดี๋ยวเก็บแต้มไว้ก่อนนะครับ เอาแล้วครับ นี่ตัวแรกมาแล้วนะครับ นี่นี่นี่ดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด เอาแล้วนะครับ จะวัดให้ดูนะครับ วัดโอ้โหอยู่ครับผม โอ้ยไซส์ใหญ่มาก่อนเลยนี่เฮ้ย มันเบาแล้ววะ ยังอยู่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 ครับอยู่ อยู่ครับ อุ้ยอุ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์โอ้โห3 ขีดโอ้โหดูฟองน้ำดูฟองน้ำ นี่ครับ อือหือ ตัวนี้ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหจะเข้าป่าแล้วครับ นี่3 ขีดตัวแรกเลย เมื่อกี้แค่ประมาณขีดเดียวตัวนี้3 ขีดนะครับ ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยตัวหนักด้วยครับผม มาแล้วครับโอ้ย3 ขีดตัวใหญ่ โอ้โห เดี๋ยวต้องชั่งน้ำหนัก นี่ครับท่านผู้ชมนี่นะฮะปลาตะโกกวันนี้ได้ไซส์นี้อีกแล้วนะครับ นี่ครับเมื่อวานก็เพิ่งได้ไซส์นี้ไปนะครับ ประมาณ 3-4 ขีดนะครับผม สวยงามครับปลาตะโกกบ่อทรายสวนพริกอีกแล้วนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ คันขวามืออีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่านะครับ คันงงเลย วัดดูก่อน หลุด หลุดไหม โอ้โหเสียดายครับหลุด เอ้า ไม่หลุดนี่ตัวเล็ก นึกว่าตัวใหญ่นี่ครับ โอ้โห ดึงเบ็ดงงเลยนึกว่าใหญ่จัด ไซส์เล็กครับผม แล้วครับคันริมซ้ายนะครับปลากินแล้วนะครับวัดอยู่ครับอยู่โอ้โหมีไซส์ครับมีไซส์โอ้โหตัวนี้มีไซส์ อุ้ย ตั้นมีไซส์เว้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าน้ำ อุ้ยสองตัวโอ้โหถึงว่า อุ้ยสวายด้วย โอ้โห ไซส์3 ขีดแถมสวายด้วยโอ้โหตะโกก3 ขีด พ่วงด้วยสวายเป็นปลาทูมาเลยนะฮะ โอ้โหถึงว่าหนัก ถึงว่าหนักเฉยเลยนะครับ นี่โอ้โห มายังไงสองตัวซ้อนเลย แย่งกันกินครับผมคันนี้ แม่สุดยอดจริงๆเลยฮะนี่สองคันนะครับเอ้ยไม่ใช่สองคันสองตัวเลยนะฮะกินคันเดียว โอ้ กลายเป็นปลาทูมาเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมปลาสวายนะครับ มากินเบ็ด กินนานแล้วนะครับ ตอนนี้ มันจมน้ำไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวนะครับ น้องแสบ น้องแสบเอาไปทำกับข้าวนะครับ ผม เดี๋ยวให้น้องแสบไปนะครับ เพราะว่าปล่อยไปก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันตายแล้วนะครับ โอเคครับผม ปลาสวายบ่อทรายสวนพริก โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะลองชั่งปลาตะโกกไซส์ประมาณ 3-4 ขีดให้ดูนะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่กันแน่นะครับ เพราะว่าได้มาหลายวันแล้วนะครับ ไซส์นี้นะครับ ไม่เคยชั่งเลยนะ มาพิสูจน์กันนะครับผม ครับวันนี้ได้ทั้งหมด 7 ตัวครับ วันนี้ได้ 7 ตัวครับ ถือว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะฮะไซส์สวยที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะฮะลองชั่งดูนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่โอ้ย 0.365 ขีดนะครับ นี่เกือบ 4 ขีดเลยนะครับ นี่ 0.365 นะครับ ตัวนี้ สถิติใหม่เลยนะครับ ตัวนี้